ตีรันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๋งกว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่องไรย้ำกูทำมาก่อน
สวัสดีครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังREVIEWเว้ย ยังอินกับหนังไม่หายเลยนะครับผม ถ้าใครเห็นหน้าปกคลิปก็รู้แล้วนะผมว่าวันนี้ผมจะมารีวิว 4KINGS หรืออาชีวะยุค 90 เว้ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกนะครับผมของค่ายเนรมิตหนังฟิล์มนะครับผมผลงานกำกับโดยพี่พุทธิพงษ์นาคทองนะครับผมถ้าชื่อผิดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแอบทำนายอนาคตไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นหนังไทยเรื่องที่2ที่อาจจะทำรายได้ทะลุ100 ล้านบาทเลยก็ว่าได้นะครับผมต้องรอดูกันครับต้องรอดูกันเห็นใส่แว่นมาอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะไรแล้วครับอินกับหนังอยู่ครับ <laughs> อินกับหนังไม่หายครับก็เลยหา prop อะไรมาสักนิดนึงมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ 4KINGS โอ้ สนุกนะครับผมอย่างที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอน reaction ตัวอย่างหนังเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาเท่แต่หนังเรื่องนี้เขาต้องการที่จะนำเสนอถึงผลเสียจากการที่หลายสถาบันตีกันแบบไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงอะครับผมมันทำให้เกิดผลเสียตามมาตรงที่ว่าการตีกันครั้งนี้มันอาจจะส่งผลอะไรกันบ้างอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าผมก็ไม่ได้อ่านประวัติอะไรมากมายนะครับว่าประวัติของ4สถาบันเนี่ยเขามีวีรกรรมอะไรกันมาบ้างขณะที่ผมไม่ได้อ่านประวัติอะไรมากมายพอมาดูหนังเรื่องนี้จริงๆเนี่ยถึงแม้มันจะมีการแบบมีแต่งเสริมเพิ่มเติมกันบ้างเล็กน้อยแต่สำหรับผมพอดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกอินไปกับเรื่องราวของพวกเขาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นสถาบันอินทระ ประชาชนบูรณาแล้วก็กนกผมก็ได้เห็นสไตล์ของ4สถาบันได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเขาจะมีสไตล์นู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าในหนังเนี่ยส่วนใหญ่จะไปในเรื่องราวของฝั่งอินทระนะครับผมซึ่งนั่นก็คือตัวพี่เป้กับพี่จ๋ายไททศมิตรนะครับผมสำหรับผมก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำแอคชั่นมาขายอะไรขนาดนั้นไม่ใช่มาแบบตีกัน ตีกัน หนังเรื่องนี้เขาต้องการจะนำเสนอถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นกับเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยจำแทบไม่ลืมเลยก็ว่าได้นะครับผมและมันส่งผลเสียมาในยุคอนาคตหรือยุคปัจจุบันอย่างไรนะครับผมเราก็จะได้รู้ถึงเรื่องราวนั้นๆเลยนะครับโดยรวมนี่ก็ถือว่าบทดีแล้วก็เรื่องราวก็น่าสนใจมากๆเลยครับผ่านครับผมฉากแอคชั่นฉากไล่ตีกันก็รู้อยู่แล้วว่าฉากแอคชั่นมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่พอมันมีฉากที่แบบไล่ล่าฉากประจันหน้ากันเนี่ยผมก็โอ้โห ขนาดไม่ได้โชว์อะไรเยอะแต่แบบโอ้โหลุ้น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 จริงๆลุ้นจะตายไปแล้ว <laughs> ลุ้นแบบนั่งมาอยู่กับที่เลย <laughs> นอกจากฉากที่ตะลุมบอลฉากประจันหน้ากันจะแสดงดีแล้วเนี่ยฉากที่พวกเขามาคุยกันผมก็รู้สึกอึดอัดไม่แพ้กันเลยว่าเฮ้ยเขาจะมีการประจันหน้ากันหรือเปล่าวะจะชกต่อยกันหรือเปล่าลุ้นแล้วนะลุ้นแล้วนะ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าใครไปดูหนังก็จะรู้นะว่าฉากนี่ก็แบบแม่งลุ้นกดดัน สุดๆไปเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ 4KINGS นะครับนั่นก็คือฉากดราม่าโห ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าฉากดราม่าในช่วงแรกเนี่ยก็ทำได้ดีครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยมันอาจจะยังไม่แบบ ยังไม่รู้สึกแบบสะเทือนใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันเพิ่งต้นเรื่องนะครับผมกลางเรื่องนี่แบบมันเริ่มแล้วมันเริ่มไต่ขึ้นมาระดับอีกนิดนึงแล้วอีกเกือบแล้วเกือบแล้วอีกแล้วอีกนิดนึงพอมาถึงช่วงท้ายเรื่องเนี่ยฉากดราม่านี่แบบโอ้โหไต่ขึ้นระดับนี่เลย คือทำให้ผมรู้สึก พยายามจะร้องไห้มา น้ำตาก็ไม่ไหลร้องแบบ ในหัวผมร้องสิวะร้องร้องร้องไห้มาสิกูก็บอกให้ร้อง <laughs> คือผมน้ำตาคลอกับมันเลยนะครับคือแบบโอ้โหถ้าผมร้องไห้ผมร้องไห้ไปนานแล้วนะครับผมโอ้โหผู้กำกับทำให้ผมน้ำตาคลอได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเจ๋งแจ๋วจริงๆเลยจ้าบเลยจ้าบเลยนะครับผมโหดีจริงๆส่วนองค์ประกอบอื่นในยุคของ 90 ของหนังเรื่องนี้นะครับผมโหแทบหาข้อติไม่เจอเลยครับจับผิดมันไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับฉากคอนเสิร์ตผมก็รู้อยู่แล้วว่าฉากคอนเสิร์ตเขามีการ เปลี่ยน adapt ใหม่นะครับผมแต่ก็ยังทำให้ผมรู้สึกอินได้อยู่เรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยนี่มันยุค 90 จริงๆรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ในยุค 90 นะตอนนั้นเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดเก็บ reference ออกมาได้อย่างดีเลยนะครับผมทำได้ดีมากๆเลยนะครับโหนี่ขนาดเป็นหนังเรื่องแรกของค่ายเนรมิตหนังฟิล์มนะครับเนี่ยเรื่องต่อไปมันจะซักขนาดไหนเทียวพูดถึงเรื่องบทไปแล้วเรื่ององค์ประกอบฉากก็ทำไปแล้วฉากดราม่าก็ทำไปแล้วฉากแอคชั่นก็พูดถึงไปแล้วมาพูดถึงทีมนักแสดงกันบ้างนะครับผม พี่เป้ พี่โจ๊กอัครินทร์สองคนนี้ที่แบบโอ้โหเก๋าเกมนะครับผมทำได้มาตรฐานสูงขึ้นอยู่แล้วทำได้ดีอยู่แล้วแสดงดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ที่ผมจะขอชมเป็นพิเศษเลยคืออันดับแรกนะครับนั่นก็คือพี่จ๋ายไททศมิตรครับผมเห็นในคอมเมนต์ของตัวอย่าง4KINGS ว่าพี่จ๋ายเนี่ยเคยผ่านการแสดงละครเวทีมาก่อนโห พอได้มาดูหนังจริงเนี่ยโหพี่จ๋ายแสดงดีมากฉากดราม่านี่ก็ทำได้โอเคฉากปกป้องเพื่อนฉากประจันหน้ากันโอ้โห ทำได้แบบโหสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ขนาดหนังเรื่องแรกนะครับเนี่ยพี่จ๋ายทำได้ดีเลยนะครับผมส่วนคนอื่นๆอย่างพี่ภูมิรังสีธนานนท์ที่เล่นเป็นพี่ลูแปงนะครับผมก็สร้างสีสันได้อย่างดีเลยนะครับทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยดูไม่เครียดกดดันมากจนเกินไปนะครับผมมีฮาแทรกๆบ้างเล็กน้อยอ๋อเกือบลืมไปมีมุกตลกด้วยนะครับในหนังเรื่อง 4 Kings เนี่ยมีมุกตลกให้เราแบบขำแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมกำลังดีนะครับผมพี่นัทณจิตจริตพี่ทูศิราชโหแสดงดีมากๆเลยนะครับเล่นแบบมึงเข้าเด้มึงเข้าเด้มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลย โหทำได้แบบโหเหมือนเป็นนักเลงจริงเลยครับโหสุดยอดมากส่วนอีกคนหนึ่งไม่ชมไม่ได้เลยคือพี่บิ๊กดีเจอราร์ดกับบทญาติเด็กบ้านโห เล่นได้แบบโหมึงบ้ามึงบ้าไปเลยอะ เล่นได้แบบโห ทำให้ผมรู้สึกแบบเดาใจไม่ออกว่าตัวละครพี่ยาเด็กบ้านเนี่ย จะมีอะไรมาปล่อยของหรือเปล่าว่ามันจะมีแผนอะไรแบบคือแบบต้องนั่งดูเขาตลอดเวลาเลยว่า เอ๊ะเขาจะทำอะไรต่อวะเขาจะทำอะไรต่อหลังจากนี้วะคือแบบโอ้โหแสดงดีมากๆแสดงจนบ้าได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมนี่ขนาดหนังเรื่องแรกนะครับเนี่ยพี่บิ๊กยังทำได้ดีขนาดนี้ อยากให้ทุกคนไปดูเลยว่าการแสดงของพี่บิ๊กเขาเนี่ยโหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับส่วนนักแสดงคนอื่นๆอย่างพี่แหลมนะครับผมก็ยอมรับตามตรงเลยว่าออกมาน้อยเดียว <laughs> ออกมาน้อยนึงนะครับผมแต่ว่า inner มันก็บ่งบอกถึงความเป็นนักเลงได้อย่างดีเลยครับคือแบบโหโคตรห้าวมากๆเลยนะครับผม ถ้ามีหนังเรื่องต่อไปหลังจากนี้ผมว่าพี่แหลมต้องได้โชว์อะไรอีกเยอะอย่างแน่นอนนะครับผมคาดหวังอยู่นะครับคาดหวังอยู่ส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับผมที่เห็นในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงเข้าคู่กับนักแสดงรุ่นใหม่ได้อย่างดีเลยแหละครับการแสดงของคนอื่นๆนี่ก็ถือว่าดีไม่ใช่น้อยเลยครับทำได้ดีเลยครับนักแสดงสมทบ extra ต่างๆนี่ก็แบบส่ง inner อะไรต่างๆหลายๆคนเนี่ยก็แสดงได้อย่างดีเลยนะครับไม่มีหลุดไม่มีแบบว่าเฮ้ยคนนี้เล่นแข็งหรือเปล่าคนนี้เล่นแข็งหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีครับสบายใจได้เลยแสดงดี อีกอย่างเพลงทั้งเพลงประกอบทั้ง sound score โหทำออกมาได้แบบมันตุ้ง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 ทำได้แบบเร้าใจมากๆเลยนะครับและอีกอย่างนึงที่ต้องขอชมก็คือมันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งนะครับผมที่พี่จ๋ายเนี่ยแต่งเอาไว้ในหนังนะครับผมซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าชื่อเพลงอะไรแต่เพลงนี้แบบโห ต้องขออนุญาตพูดหยาบสักนิดนึงนะครับคือแบบแม่งอินมากเลยอ่ะคือแบบโอ้ มันอินทำให้ผมรู้สึกแบบได้เห็นถึงมิตรภาพของตัวละครแก๊งนั้นๆเลยว่าโอ้โห คำว่าเพื่อนเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่านั้นเลยนะเว้ยคำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ทำได้สุดยอดเลยครับถ้าพี่จ๋าปล่อยเพลงเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวผมไปฟังนะครับผมเพลงดีจริงๆนะครับผม ส่วนเรื่องข้อด้อยของ 4KINGS ก็มีบ้างนิดนึงตรงที่มันจะมีอยู่บางฉากที่แบบเฮ้ยมันเหมือนจะเริ่มเล่าแบบเล่า กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นมาเรื่อยๆแล้วแต่สุดท้ายตัด เอ้า <laughs> ตัดเฉยแทนที่เขาจะแบบมีการกล่าวสักนิดนึงว่าไอเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยน่าจะมีเล่าสักนิดนึงแต่สุดท้ายเขาไม่เล่าก็ปล่อยผ่านเฉย <laughs> ไอเรื่องฉากแอคชั่นน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับผมเลยแต่อย่างน้อยถ้ามันมีบางฉากบางประเด็นที่แบบ เฮ้ยมันแบบมันเป็นฉากสำคัญละน่าจะมีการเล่าอะไรสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมแต่นี่เขาแบบ ตัดไปเฉยเลยมันค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียดายเล็กน้อยนะครับผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผม 4KINGS เป็นหนังไทยเรื่องที่มันไม่ได้เน้นแค่การตีกันมันต้องการที่จะสอนสาระแง่คิดให้รุ่นอื่นๆและรุ่นใหม่ๆอย่างเราได้รับรู้ว่าการตีกันครั้งนี้เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อสถาบันแล้วมันจะได้อะไรหลังจากนี้แล้วมันจะได้อะไร เขาทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับฉากตะลุมบอลฉากไล่ล่าฉากตีกันนี่ก็ถือว่าทำได้อย่างดีเลยนะครับผมฉากดราม่านี่ก็ถือว่าสุดยอดการแสดงของแต่ละคนที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็โหบอกเลยว่าดีเลิศเลออย่างที่หวังเลยนะครับเพลงประกอบก็ดีทุกอย่าง reference ของฉากก็ทำได้ดีมีข้อเสียไหมก็มีข้อเสียแต่ว่ามันเล็กน้อยมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย 4KINGS ผมขอให้คะแนนไปที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับ อ๋อหนังจบแล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนมี end credit ให้ดูด้วยน่าแต่ผมไม่ spoil ให้แล้วกันว่า end credit จะเล่าอะไรหลังจากนี้อยากให้คุณไปดูด้วยตาตัวเองครับใครที่ยังไม่ดูอยากให้คุณไปดูครับผมมันไม่ใช่แค่หนังตีกันอย่างเดียวมันเป็นหนังที่สอนคนสอนสาระแง่คิดครับผมไปดูกันครับแต่ใครที่ดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์สักนิดหนึ่งว่ารู้สึกอย่างไรกับหนังเรื่องนี้อยากให้ค่ายเนรมิตหนังฟิล์มทำหนังอะไรอีกอยากให้ทำหนังแอคชั่นแนวแบบนี้อีกก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมเผื่อทางค่ายมาอ่านนะครับผมเรื่องต่อไปที่จะนำมารีวิวจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผมแต่ที่แน่ๆ Spider-Man No Way Home มาแน่นอนนะครับผมมาชัวร์ๆและส้มปลาน้อยรีวิวแน่นอนนะครับผม และเรื่องต่อๆไปหลังจากนี้จะรีวิวเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามให้ดีนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆครับผมหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ครับเกรียนหนังREVIEWก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเว้ยสำหรับวันนี้สวัสดีเว้ย
ก่อน ทำมาก่อน ทำมาก่อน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  อย่าเลยน้องพี่เดินมาก่อนอย่าลองดีกว่า